ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Pee CD นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกล่อง ซี ดี นะครับ ก็คือเครื่องเล่นนะครับผมผมเพิ่งสั่งมานะครับ เครื่องใหม่นะครับผม นี่ครับ สีสันก็จะประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวดูเครื่องก่อนเลยนะครับ นี่ก็คือเครื่องนะครับ ตัวเครื่องตัวเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็จะมี ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวเครื่องมันนะครับนี่ ก็จะมีก็จะประมาณนี้นะครับครับ ก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นรีโมทนะครับ รีโมทนะครับ รีโมทก็จะเป็นรีโมท ซี ดี นะครับ ครับผม แล้วก็จะมีสายนะครับผม สายก็จะมีนี่นะครับ เป็นสายต่อจาก ซี ดี ไปใส่จอทีวีทีวีโทรทัศน์อะไรอย่างงี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่เอ่อ เยอะอยู่นะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าสายนะครับ แล้วก็ก็จะมีใบบอกนะครับว่าเออทำไงนะครับ นี่ครับผม ก็จะมีใบบอก อะไรต่างๆนานานะครับ ครับผม นี่ครับผม ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ